ถ่ายต้นงิ้วหนามนี่ก่อน ว่าสิตายบ่ตายล่ะ สวนยางที่ฮกที่สุดในละแวกนี้ สวนยางเฮานี่ล่ะ แต่ว่างามที่สุดวิว พุ้นน่ะ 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 มักบ่อนนี้แหละ มันเป็นตลิ่งคือจั่งภูเขา แล้วก็คือแม่น้ำเนาะ เบิ่งล่ะ พุ้นน่ะ จุ๊บจุ๊บ